สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมโอนะครับ
เพ่ยค่ะ
วันนี้นะครับเราก็อยู่กันที่วัดร่องเสือเต้นนะครับ
สร้างโดยใครคะ
วัดร่องเสือเต้นนะครับ สร้างโดยสลานกนะครับ หรือว่าในพุทธากับแก้วนะครับ ซึ่งเป็นลูกศิษย์ก้นกุฏิของอาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์ผู้สร้างวัดร่องขุ่น
อืม
ทำให้ศิลปะของที่นี่นะครับ ก็จะมีลักษณะเป็นเขี้ยวเป็นเล็บนะครับ แล้วก็มีลักษณะคล้ายกับวัดร่องขุ่นนะครับ แต่ว่าสลานกเนี่ยจะใช้สีน้ำเงินตัดกับสีทองนะครับทำให้เกิดเป็นเอกลักษณ์แบบใหม่นะครับ มีความสวยงาม จะเป็นยังไงนั้นไปชมกันเลยครับ
เย้
การเดินทางมายังวัดร่องเสือเต้นนะครับ จากสนามบินนานาชาติแม่ฟ้าหลวง มาตามถนนพหลโยธินหมายเลขหนึ่ง จากนั้นเลี้ยวขวาตรงสี่แยกไฟแดง เข้าสู่บ้านร่องเสือเต้นซอยห้า ก็จะถึงวัดร่องเสือเต้นแล้วครับ
ค่ะ ทางเข้าวัดร่องเสือเต้นนะคะ ก็จะประดิษฐานประติมากรรม รูปปั้นพญาอนันตนาคราช แล้วก็ปู่ศรีสุโธค่ะ
ทำไมต้องเป็นปู่ศรีสุโธกับพญาอนันตนาคราช
เพราะว่าในพระพุทธศาสนานะคะ เชื่อว่าพญานาคเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของความเจริญ แล้วก็อะไรอะ
ความเจริญ ความมีอำนาจวาสนาที่จะใช้ปกปักพระพุทธศาสนาครับ
Yeah. ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่บริเวณน้ำพุนะคะ เราจะไปถามโอกัน โอ ตรงนี้คืออะไร
น้ำพุนี้นะครับ ก็จะประดิษฐานพระอุปคุตนะครับ ซึ่งตามความเชื่อทางพระพุทธศาสนาเนี่ยเชื่อว่า พระอุปคุตอ่ะเวลาเราบูชาใช่ไหมครับ ก็จะให้โชคลาภแก่เราครับ
ค่ะ บริเวณรอบนอกของอุโบสถนะคะ ก็จะมีรูปปั้นของสัตว์ป่าหิมพานต์ต่างๆนะคะ
ต่อไปเราก็จะพาไปดูภายในอุโบสถนะครับ ไปดูกันเลยนะครับ ภายในอุโบสถนะครับ จะเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธราชมงคลบดีตรีโลกนาถสีขาวมุก ขนาดหน้าตักกว้าง ห้า เมตร สูง หกจุดห้า เมตร โดยมีพระรอดลำพูนจำนวน แปดหมื่นแปดพัน องค์ และแก้วแหวนเงินทองหลายสิ่งถูกฝังอยู่ใต้พระพุทธรูปองค์นี้นะครับ
ค่ะข้างในอุโบสถนะคะก็มีภาพจิตรกรรมนะคะเกี่ยวกับภาพวาดพระพุทธศาสนาด้วยค่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะไปดูข้างหลังวัดนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะทุกคน
ด้านหลังของอุโบสถนะครับ ก็จะเป็นที่ตั้งของรูปปั้นพระสีขาวมุกยืน ปางห้ามญาตินะครับ ครับและด้านหลังนี้นะครับก็คือพระธาตุเกศแก้วจุฬามณีนะครับ ซึ่งตอนนี้กำลังอยู่ระหว่างการปรับปรุงนะครับ ในความเชื่อทางพระพุทธศาสนานะครับ เชื่อกันว่าพระธาตุเกศแก้วจุฬามณีเนี่ยจะเป็นที่อยู่อาศัยของเหล่าเทวดาบนสวงสวรรค์นะครับ
นี่ก็จะเป็นบรรยากาศบริเวณรอบวัดนะครับ นอกจากนี้ในบริเวณวัดยังมีจุดต่างๆให้ทำบุญ เช่น การลอยเทียนประจำวันเกิด การเสี่ยงเซียมซี การปิดทองลูกนิมิต ทำบุญผ้าป่า
ทุกคนคะวันนี้นะคะคลิปของเราก็จบลงไปแค่นี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์ครับ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย